ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้อ่ะมาเด้อมากินข้าวนำพี่ปุ๊เด้อเนาะ มามามาทุกคน พี่ปุ๊สิมารายงาน กับข้าวมื้อนี้ มื้อนี้พี่ปุ๊ได้ตำบักถั่ว ไปตลาดมาจ้ะ คนหลายหลายตลาดนึกว่ามันเขาเจ้ากลับบ้านเบิดเนาะบ่แม่นเดะ นี่แหละกับข้าวเช้าพี่ปุ๊ก็คือตำบักถั่ว ว่ามันใส่ตอนปลาแดกนำเด้อพี่น้อง ใส่น้อตอนปลาแดกเสียวอ่างก่อนเด้อ <laughs> ตำจนว่ามุนพุ่นติ นี่พี่น้องมีตอนปลาแดกนำเด้อพุ่นนะ บ่ค่อยลาวดอก <laughs> มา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 กินนำกัน ตำบักถั่วใส่ตอนปลาแดก มาเด้อน้องบึงมาเด้อพี่วิโวเด้อคลิปนี้เด้อ <laughs> ฝากไว้ให้ <laughs> นี่ตำบักถั่วเนาะ อันนี้ก็ ลวกหมึกนะคะ ลวกหมึกลวกกุ้งนะคะ นี่แหละจ้ะกับข้าว มีตำบักถั่วเนาะแล้วก็ ลวกกุ้งลวกหมึกกินกับเนาะค่ะ อันที่สำคัญที่สุด ไอ้เบิ่งได้ไปตลาดจักว่าสิได้หยังว่าซั่น พี่น้องเอ้ยคน นึกว่าเขาเจ้ากลับบ้านเบิด แต่บ่แม่นเด้อเสียใจคนนั้นแน่นตลาดรถก็ติดเนาะ โอ้โหเยอะมาก ตลาดบางปะกงนะคะ ตลาดลาวบางปะกงเนาะ อ่ะให้เบิ่งนานๆเนาะค่ะ แต่ว่ากินพวกนี้แล้ว มีตำบักถั่วก็ยังบ่แล้วเด้พี่น้อง อิหยังก็ขาดบ่ได้ใด ขาดบ่ได้แม่นอันนี้พี่น้องเนี่ยนะ แจ่วปลาแดก สิไปกินอาหารเลิศรสทางใดก็ช่าง ขาดบ่ได้แม่นแจ่วปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยพี่ปุ๊ตำ ตำไอ้ ตำปลาร้าเป็นโตนี่แหละแล้วก็ใส่พริกสดเนาะ ใส่พริกสด ใส่กระเทียม กระเทียมแบบว่าบ่ได้คั่วนะพริกก็บ่ได้คั่วนะพี่ปูตำใส่แล้วก็ตำใส่ไอ้ ผักหอมป้อมบ้านเฮาเนาะก็เจ้าคนไทยก็สิเอิ้นว่าผักชีแม่นบ่ต้นหอมผักชีแม่นบ่เนาะ นั่นแหละพี่ปูตำน่ากินบ่จ้า ขาดบ่ได้ก็สิแม่นผักลวกเด้อบาดนี้เด้อพุ่นพี่น้องตาสะอ่อนบ่ เนี่ย ผักลวกผักงามๆนานๆที่พี่ปูได้ไปตลาด มีผักกันจองนำเด้อ เนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะกับข้าวเช้าพี่ปู เนี่ย นี่แหละที่ขาดบ่ได้ก็คือผักเนาะ แล้วก็ตำแจ่วนี่พี่ปูขาดบ่ได้เลยเนี่ย กินทุกมื้อ นี่แหละ อาหารที่ขาดบ่ได้ก็แม่นอันนี้ อันนี้เนี่ยตำถั่วแต่พวกนี้พี่ปุ๊ธรรมดาเด้อเนี่ยของธรรมดาที่แบบว่าแต่หลายๆคนอาจจะอยากกินเนาะค่ะ แต่ว่าก็ขอโทษขออภัยเพราะว่า พี่ปูรู้สึกว่าสิอยู่กับหม้องมันเนาะค่ะก็กินเรื่อยค่ะ กินเรื่อยเนี่ยของหมู่นี้ ก็เลยธรรมดาเป็นเฉยๆ ที่มักที่สุดก็คือนี่แหละนี่ ผักลวกนี่ขาดบ่ได้อีหลีผักลวกแจ่วปลาแดกนี่กินได้จ้ะพี่น้อง เนี่ย นี่ล่ะอ่ะเบิ่งภาพรวมๆไปนำกันเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะนี่ มีตำถั่วมาเด้อมาเด้อไผก็ได้บัดทีนี้ มากินข้าวนำพี่ปุ๊เนาะมาได้มาได้ ไปไปไปกินนำกันพี่น้อง มามาบัดนี้ นี่พี่น้องข้าวเหนียวมาเด้อหิวแห้งได้มื้อนี่ นี่มามามากินข้าวนำพี่ปุ๊เด้อเนี่ย เนี่ยภาพรวมภาพรวม บัดทีนี้อันอันสุดท้ายแตงโมจ้ะพี่น้อง มามาจ้า นี่แหละอาหารสุดท้าย มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเนาะค่ะเนาะเนี่ยภาพรวมๆเลย อาจำแจ่วปลาแดกให้เบิ่งก่อนปฏิว่าคำเขาขึ้นหน่อยแถวสิว่าเนาะ แซ่บ แซ่บคือเก่า อาจจะบ่ถ่ายให้เบิ่งดอกกินน่ะ อืม <laughs> มาเด้อ <coughs> โอ้ยสำลักสำลัก แซ่บหลายแซ่บหลาย จ้องไว้ให้นานๆก่อนแจ่วปลาแดกเนี่ย
ฉันเข้าใจที่พูดนะ แต่อย่าเลิกเลย
มาเด้อบัดทีนี้เด้อไผก็ได้หิวแล้วได้
ดีๆ ใครๆก็ต้องเคย
เอาโซ่ เอฟ ซี อีกก่อนรอบหนึ่งก่อน
แต่ทุกคนก็ได้แต่
เนี่ย กุ้งเด้งๆปลาหมึกสดๆกุ้งสดๆมาเด้อไผก็ได้เด้อเอาถ่ายภาพรวมอีกรอบเด้อเนี่ย
เราถึงได้มีกฎหมายและสังคม
เอาคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะค่ะ ขอกินข้าวก่อนเด้อบัดทีนี้
ผ่านมาเป็นอาทิตย์
ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้ออย่าข้ามโฆษณากันเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ